การที่จะร่วม เป็นกำลังหนึ่ง กำลังใจ ถวายแก่พระคุณเจ้า ที่เป็นนิสิตกำลังฝึกปฏิบัติ อย่างเช่นเช่นที่ญาติโยมได้เห็น ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เปิดบาทหนอ กำหนดพิจารณา ทุกชั่วขณะจิต พิชิต ในสิ่งที่เป็นนิวรณ์ทั้งหลาย ดังนั้น ญาติโยมทั้งหลาย ได้ทำบุญ ถือว่าเป็นบุคคลผู้มีความกตัญญูกตเวที ดังเช่นเช่น ท่านอาจารย์พระมหาอภิสิทธิ์วิรโย เรียนธรรมเก้าประโยค เป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ฝ่ายบริหาร และเป็นพระวิปัสสนาจารย์ด้วย นำคณะลูกศิษย์ ได้พร้อมลูกศิษย์ แม้แต่ท่านพระมหาอัตถพล ท่านอดิศร ท่านประหยัดเป็นต้น ท่านพระจักรวาลถือเป็นลูกศิษย์ พิจารณาในการโอ้ หนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง ที่เราจะออกภาคสนามปฏิบัติเช่นนี้ ความกตัญญูกตเวที ต่อพระศาสดา ความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ความกตัญญูกตเวที ต่อสถานที่ ที่ตรงนี้ รำลึกนึกถึงผู้มีอุปการะคุณแม่ตาคุณ คือพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระราชปริยัติยาลังการ หรือหลวงปู่วิชัย อดีตเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าไม่มีองค์ท่าน ก็ไม่มีวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ และที่สำคัญ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสัจจานุรักษ์ หลวงพ่อเที่ยง ถ้าท่านไม่ถวายที่ดินตรงนี้ ก็ไม่มีสถานที่ตรงนี้ ให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ทำบุญใส่บาตรเช่นนี้ เช่นเช่นเดียวกัน และที่สำคัญ ของปวงชนชาวไทย คือเสด็จพ่อรอห้า สมเด็จพระปิยมหาราช ถ้าพระองค์ท่านไม่เป็นองค์สถาปนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ไม่มีคำว่ามหาจุฬาเกิดขึ้นและไม่มีวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์แห่งนี้ ดังนั้น ทั้งสาม ท่านสามพระองค์หรือสามองค์นี้ถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที เราเริ่มนึกถึงอยู่เสมอ พระนิสิตทุกรูป ปฏิบัติธรรมอย่างเข้มแเดินจงกรม ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ นั่งสมาธิ พองหนอ ยุบหนอ แผ่บุญบารมีให้ผู้มีอุปการะคุณท่านทั้งหลาย ดังที่เอ่ยอ้างอิง และที่สำคัญ หลวงพ่อวัดไร่ขิง ที่ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อ พระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าคณะภาคสิบสี่ เจ้าวัดวัดไร่ขิง ได้มีความเมตตามอบถวายแก่วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ โดยการประสานงานหรือรับความเมตตานี้ คือคณะผู้บริหาร นำโดยพระเดชพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ พระศรีปริธาดา ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยคณะ ได้รับมาบูชาที่วิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีความบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผลมีปัจจัยเกื้อหนุนกันทั้งนั้น ทุกอย่างที่ญาติโยมตักข้าวใส่บาตร ก็ถือด้วยการสร้างเจตนาบุญกุศลที่ดี ทานศีลภาว